แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์นโยบายที่ชัดเจน นั่นคือ การเป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางการอาชีวศึกษา Excellence Center ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายนี้ เราไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการสอนตามตำรา แต่นโยบายหลักของเราคือ การสร้างนักปฏิบัติการมืออาชีพที่มีความพร้อมสูงสุดในการทำงานจริง เรามุ่งมั่นที่จะเป็นแหล่งผลิตกำลังคนคุณภาพที่ตอบสนองความต้องการของจังหวัด ภูมิภาค และความต้องการตลาดแรงงานของภายในประเทศและนอกประเทศอีกด้วย นโยบายด้านการประกันคุณภาพและสร้างชื่อเสียงของแผนกวิชาถูกสะท้อนผ่านผลงานและความสำเร็จเหล่านี้ นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่านักเรียนนักศึกษาของเรามีศักยภาพ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนของเรานั้นมีมาตรฐานสูง เราผลักดันให้นักเรียนนักศึกษาเข้าสู่การแข่งขันเพื่อสร้างประสบการณ์และความภาคภูมิใจมาสู่แผนกวิชาของเรา การเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่เก่งกาจต้องเริ่มต้นจากทฤษฎีที่แม่นยำ นโยบายของแผนกวิชาเน้นย้ำการปูพื้นฐานความรู้ที่เข้มแข็งในห้องเรียน จากนั้นเราต่อยอดด้วยนโยบายการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าสู่รายวิชา นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนรู้ทักษะไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมควบคุมและ Internet of Things การใช้โปรแกรมจำลองการทำงาน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ทดลองแนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม และเห็นผลลัพธ์ได้ทันที นี่คือการเรียนรู้ที่สนุกปลอดภัยและเปิดกว้างทางความคิด เราเชื่อว่าความเชี่ยวชาญไม่ได้เกิดจากการฟัง แต่เกิดจากการลงมือทำ นักเรียนนักศึกษาจะได้เปลี่ยนวงจรจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มาสู่การต่อวงจรจริงบนแผงวงจร และที่สำคัญคือทักษะพื้นฐานของช่างอิเล็กทรอนิกส์มืออาชีพ แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์มีนโยบายที่ชัดเจนในการฝึกฝนทักษะหัตถการนี้อย่างเข้มข้น นักเรียนนักศึกษาทุกคนต้องผ่านการปฏิบัติจริงนับร้อยนับพันจุด เพื่อให้ได้มาซึ่งความแม่นยำ ความประณีต และความมั่นใจ นี่คือมาตรฐานฝีมือของนักเรียนนักศึกษา แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ยึดมั่นเพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับนักเรียนนักศึกษามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรากับแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ด้วยกันนะครับ